โมเมนต์น่ารักน้องแอบิเกลกวักมือเรียกแม่ชม ไม่ได้บอกว่าเลี้ยงลูกติดดิน แต่การเลี้ยงลูกของคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยานั้น หลายคนบอกว่าชอบมากตั้งแต่การเลี้ยงลูกแฝดสายฟ้าพายุ ลูกชายแม่ชมที่ติดสอยห้อยตามไปทุกที่ และมาที่ลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกลที่ดูทรงจะเลี้ยงง่ายเหมือนพี่ๆเลย โดยเรามักจะเห็นโมเมนต์ที่น้องแอบิเกลนั้นมักจะติดสอยห้อยตาม คุณแม่ชมพู่อารยาไปทำงานด้วยแทบทุกที่อย่างคลิปล่าสุดค่ะที่โพลิพัทจัดให้นำมาเผยแพร่กับโมเมนต์ที่น้องเกลนั้นไปทำงานถ่ายรายการสามแซ่บกับคุณแม่ค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น้องเกลกำลังกวักมือเรียกคุณแม่ ทั้งนี้ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าแม่จ๋าเลิกงานยัง งานนี้น้องเกลกวักมือเรียกแม่กลับบ้านแล้วค่ะ ช่างเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ
เรียกพี่บัวคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ